สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโซลาร์เซลล์แอนด์โดรนนะฮะวันนี้ไม่ได้มาเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์แอนด์โดรนนะครับวันนี้มาจับฉลากของเพียรฝันฟาร์มนะครับจำกันได้ไหมเรามีการส่งคูปองตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปที่ร้านก่อนเดี๋ยวพูดกัน ครับวันนี้เรามีการจับฉลากแจกทองนะครับแจกทุกวันที่หนึ่งของทุกเดือนนะครับหนึ่งมีนาหนึ่งเมษาพฤษภายาวไปจนถึงหนึ่งธันวานะครับลูกค้าที่ซื้อข้าวเปลือกไก่ชนนะครับแล้วก็อาหารสัตว์ทุกอย่างในกลุ่มเพียรฝันฟาร์มนะครับรายชื่อได้อยู่ในนี้แล้วนะครับ อ่าวันนี้เราแจกแหวนนะครับแหวนทองเดี๋ยวผมหยิบให้ดูก่อน นี่ จากร้านทองอะไรวะเนี่ยเพื่อนกันอภิชาตินะครับเตรียมไว้ให้แล้วนะครับสองแหวนนะครับนี่ ปุ๊บนี่นะฮะก็แจกกันไปเลยสองวงนะครับเดี๋ยวนี้จะจัดรายชื่อแล้วกฎมีอยู่ข้อเดียวก็คือว่าโทรไปต้องรับนะครับรับเสร็จปุ๊บแจกเลยทันทีอ่ามา เยอะซะด้วยสิปึ๊บ เอาล่ะนี่นะครับใครคือผู้โชคดี คุณ ทันชนกเดี๋ยวเราโทรหาเขาเลย จากร้านทุเรียนนะน่าจะเป็นร้านป้าเรียนที่ลานกระบือนะครับเดี๋ยวผมอ่า ไม่รับอดนะไม่รับอดนะครับหนึ่งสายอดนะครับ
เฮ้ย
ไม่รับอดนะไม่รับจับใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้ใช่เบอร์คุณทันชนกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณยาวอะฮะคุณยาวคุณยาวเคยซื้อข้าวเปลือกไก่ชนตาเพียรฝันฟาร์มหรือว่าอาหารสัตว์ในเครือเพียรฝันฟาร์มไหมครับ
ค่ะ ค่ะซื้อเดือนหนึ่งหลายถุงเลย
เหรออยู่ที่ไหนจ๊ะเนี่ย
ค่ะหนองกุลาค่ะ
หนองกุลาพิษณุโลกปะ
ซื้อละ
ลานกระบือ
ค่ะซื้อร้านเจ๊เรียนนะคะ
ซื้อร้านเจเรียนด้วยกำลังจะถามเลยโอเคโทรมาแจ้งนะครับพี่ยาวนะครับพี่ยาวได้แหวนทองคำนะครับแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวสัก
โอ้ย
สองถึงสามวันจะเอาไปแจกให้ที่ร้านป้าเรียนนะครับผม
ค่ะได้ค่ะอุ้ยดีใจจังเลยหวยไม่ถูกได้แบบไม่ดีใจแล้ว
เดี๋ยวยังไงผมโทรนัด <laughs> อ่ะหวยไม่ถูกได้แหวนนะจ๊ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะแล้วเราซื้อซื้ออะไรอ่ะซื้ออะไรของเพียรฝันฟาร์มอ่ะ
ซื้อข้าวเปลือกอะซื้อข้าวเปลือกประจำเลยค่ะ
ซื้อข้าวเปลือกไก่ชนประจำนะ
ค่ะ
โอเคยังไงขอขอบคุณนะครับสำหรับลูกค้าประจำเดี๋ยววันสองวันเดี๋ยวเราเอาทองไปแจกที่ร้านป้าเรียนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณมากครับพี่ยาว
ค่ะ
ตอนนี้ได้ไปแล้วนะครับสำหรับพี่ยาวนะครับผู้โชคดีรายแรกประจำวันที่หนึ่งมีนานะครับหลังจากนี้เราจะจับทุกวันที่หนึ่งเมษาพฤษภายาวจนถึงธันวาเลยนะครับแหวนทองเป็นของทุกคนยิ่งซื้อมากยิ่งมีสิทธิ์มากและอย่าลืมส่งให้กับตัวแทนร้านค้าด้วยนะครับขอบคุณครับ
อาหารสัตว์ครบวงจร ครบจบที่เดียว สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สินค้าเข้าใหม่ผิวถั่วเหลืองและกากถั่วเหลืองแล้วมาพบกันนะครับ